สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้มีเมนูนำเสนอจ้าเป็นต้มยำไก่จ้ามื้อนี้
จ้าหนาวหนาวเนาะอากาศหนาวหนาวลม
ซื้อไก่มาตัวหนึ่งมามีแม่ตัวจักบาทนี่แม่
จ้า ตัวนี้ร้อยเศร้าจ้าไก่เหนียว
โอ้ยใหญ่แฮง
ไก่อันมันสิเซาไข่ละจ้าเขาจะโละ
อืม
มันได้ถือจักหน่อยจ้า
เอามาฟักจ้าโอ้ตีนี้จะล้างมันสะอาดดีแท้
เออไก่เหนียวจ้า ล้างสะอาดแล้วจ้าคาแก่จ้านี่
นี่เครื่องต้มส้มๆเฮา
ขนมต้มยำ
ขนมต้มยำสองจ้าตะไคร้ทุบ
ตะไคร้แม่ทุบแล้วจ้าแล้วก็ซอย
อืม
ใบมะกรูดตั้งฉายเขา
ข่าใบมะกรูดตั้งฉายแล้วมีเนาะแล้วก็มะเขือเทศจ้าซ้ำนี่เลยเครื่องต้มเฮาโอ้ยหมาหน่อยคือเฮาแท้
แม่น ขาบ่ได้ก็เกลือ รสดีชูรสจ้ะ
นี่
น้ำปลาบ่พอใส่
ผงชูรสรสดีเกลือจ้าน้ำปลาใส่ตอนท้ายแล้วมีเนาะให้มันจางโพดเราก็จะมาต้มกันเลยจ้าต้มไก่กันแซ่บๆกินยามบ่ายบรรยากาศนอนนะมีเนาะเรียกฝนสิตกนี่จ้าแต่ว่าเป็นลมหนาวนั่นก็ถ่ายตอนกล้องมันอับแสงพอดีจ้าบรรยากาศดีดีเนาะมีจังบ่ค่ำได้นี่แม่บ่ายเพิ่งบ่ายสามไม่มีแบบปกติก็สิแดดแห้งจ้านี่
จ้ะเอาไปปรุงกันเลยเนาะ จ้า ขายสมเบิดแต่เว้นแต่เส้นบิดบ่เบิดจ้ามื้อนี้คนขนมหลาย
อืม มื้อนี้บ่มีแดดแล้วจ้าลมพร้อมพุ่นน่ะลม
หนาว
พัดใบตองเลยอะ <laughs> ขอเมนูต่อกันเลยจ้าบัดนี้เฮาเอาน้องฟางกลับมา <laughs> จ้ามืดแล้ววันนี้บรรยากาศเราจะมันอาจสิบ่ค่อยเห็นแสงบ่เข้าต่อไปก็ใส่เกลือใส่คะนอก่อนเฮาล่ะจ้าต้มยำไก่เฮาเรามี
ใส่เกลือนัวๆเลย จะดูดีพร้อมได้แม่
ต้มยำบ่ต้มส้มแม่นี่แม่
โอ้ต้มยำจ้า
อืม
ก็คือต้มส้มนะจ้าแต่ว่าใส่ขนมต้มยำไปก็เป็นต้มยำ
จ้า ต่อไปก็ใส่รสดีต่อด้วยผงชูรสบ่มี
จ้าใส่จังหน่อยใส่ชูรส
ผงชูรสรสดีเกลือใส่ไปแต่ตอนแรกเลย
รองพื้นจ้านี่เดี๋ยวสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
อืม
มีการรองพื้น
มีแซ่บเด้แม่สินัว
จ้าแต่ชิมอีกทีหนึ่งอ่ะใส่อีกจ้า
ต่อไปก็รอมันเดือดเนาะแม่เฮ็ดเอ้าบ่ท่าเลยบ่
จ้ายัง ยังแต่ไข่อยู่มันคอยหอมขึ้นเรื่อยๆใส่ข้าละจ้า
อืม ว่าจะท่ามันเดือดเอาใส่ว่าซั้น
มันห่อนละได้ลุงแต่ว่าท่านแบบซูๆขึ้นนะสิ
อืม
อืม
ตะไคร้ทุบกับข่าซอยเราล่ะจ้าใบมะกรูดใส่ลงไปเลย
อันเข้าไปอีกรอบใส่อีกรอบหนึ่งจ้าซุมนี้
อืมมะเขือเทศกับผักต่างสายเนาะต่อไปก็รอรอแม่ว่าไก่ลงเลยบ่
มันห่อนละใส่เลยจ้ามันจังบ่กระด้างคัก
อืม
มันห่อนละได้จ้านี่
มื้อนี้ไก่เราก็งามงามเลยนะทั้งสีทั้งหยัง
จ้า
ต่อไปเราก็สิเอาไก่เราลงไปเลยจ้าใส่ขาไก่ลงไปเลยอย่างแรก
<laughs>
โตไก่ตามไปนี่คือเบิดเลยบ่เครื่องในเครื่องหยังอยู่ด้วยกันเบิดบ่นี่
จ้า อันอันซื้อไก่อันโตจะมาเชียงใหม่จะออกได้ลูก
เอาบ่มีแต่ตัวน่ะติ
จ้า จ้า แขนขายังครบอยู่จ้า
หัวมีบ่ล่ะแม่
<laughs> หัวก็มี
มาแต่โตเนาะ
<laughs>
อี
แล้วปิดฝาไว้เลยเลยจ้าประเทศ
ต่อไปก็ปิดฝาหม้อไว้จ้ามันได้เดือดแล้วโอ้แม่น้ำข้างนอกเริ่มออกแล้วมีสีเออเริ่มออกแล้ว
จ้า จ้า อึ๊บไว้จังซี่
ต่อไปก็รอมันได้เดือดเนาะมีเนาะ
จ้าจะมาเบิ่งกันอีกทีหนึงจ้า
จ้าง่ายๆจ้าเมนูนี่แต่ว่าแซ่บอีหลีเครื่องต้มเครื่องส้มเฮาหลายก็ซื้อข้างนอกเพิ่มเอาอีก ปิดฝาไว้เลยจ้าบัดนี้
ด้วย
จ้าตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วต้ม
บ้าน้ำใสก็แซ่บจ้า
ส้ม ต้มต้มส้มได้ไหมเนาะเพิ่น
แม่นต้มยำลูก
ต้มยำ ต้มยำไก่ก็สุกเรียบร้อย
อืม
เฮาก็มาเพิ่มผักกันเลยเนาะมีเนาะผักขั้นตอนสุดท้าย
ข่าตะไคร้แม่น มันแซ่บคักเลยจ้า
มะเขือเทศบักนาวล่ะจ้าแล้วก็เป็น
อันนี้อัน
บีบเอาแล้วมีแม่
มันใส่มะเขือเทศอาจจะบ่ได้ใส่มะนาว
อืม
เพราะมันส้มแล้วเนาะ
โอ้มะเขือเทศ
แต่ว่าสิเพิ่มมะนาวให้มันหอม
ผักตั้งสายจ้าใบมะกรูดเพิ่มบ่ต้องใส่แล้วมีมันสิขมบางเที่ย
แต่ว่ามันส้มแล้วแหม เนาะ
บักนาวมันต้มมันขม
มันมันมันอันมันแซ่บแล้วแหมจ้า
จ้าแล้วไปก็ไปกินกันเลยจ้าเรียบร้อยแล้ว
ก็ จ้าแป๊บเดียวก็สิเอาขึ้นเลยจ้า
พุ่นน่ะ แซ่บคักแล้วมี
แม่นนัวอีหลีเลยนะ
จ้าเราไปก็ไปกินกันเลยจ้าแซ่บๆนำกันเลยข้าว
อืม
แลงเฮาข้าวบ่ายเฮา
บ่ได้ใส่อีกเลยบักนาว
จ้า
สวัสดีจ้ามากินต้มไก่นำกันบัดนี้
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาสด
ต้มไก่เหนียว
ต้มยำไก่นำกันจ้ามื้อนี้
อุ้ย อากินดีๆลูก
กินเลยฟ้า
อืมเขา
มาสดน้ำเลยค่ะแม่
นั่งดีๆนั่งดีๆแม่นฮ้อนเด้อค่ะขอบอกกัน
อืม
เจียวไว้ใส่มือยังคิดถึง
เป็นน้ำนัวขึ้นมาน้ำข้างนอกเลยเนาะ
แม่นแม่น
ข้างนอกต้มยำก่อน
จำไม่รู้จำไม่
อืม
นั่งรู้ดีไหมเลย
สีสันมาเลย
นั่งเลย
เอานั่งเลยบ่ฟ้า
นั่งเลย
ไม่ได้นั่งยากเลย
<laughs> โต๊ะต่ำหมดเลย
เอาสดผักก็ได้ยังแม่กินพวกผักพวกหยังก่อน นั่งกินโต๊ะใกล้ได้ยังมันร้อนจ้า
อืมน้ำต้มนะจ้ะ
อืม
ข้นคน
นัวเนาะ
<laughs> ฟางคือสลัดเนี่ย ฟางจำเจียวเลย
น้ำเย็นได้ไหม
อืม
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 น่าจำใกล้จำ
อืมถือไปได้ลูก
เยอะกว่าละจ้ะ
ถือไปได้
ยังไงฟัง เอาก็เสร็จแล้วฟังมันจะช่วยดีค่ะ
ของอื่นอะไรอ่ะ
นะโอ้มันมีเครื่องในตัวนี้แม่ไม่แต่เป็นพวกเนื้ออันพวก
มากินมากินนี่ อืม แม่น
น่องพวกขาเนาะ
แม่นมันเจ้าออก
เจ้าบาทกับแม่ร้อยเศร้า
จ้า
เอาพรุ่งนี้ก็สิสดน้ำสดตอนแล้วบัดนี้มีแม่ขอตอนแล้ว อืม แซ่บเนาะ
สดได้เลยลูก
เอ้ย
หอม ชาเขาออกเลย
อืม
มันคิดเทกับกับห่อนนิดนึง
จะไม่ต้มนี้ก็เป็นต้มสมเนาะมีเนาะเอามาค้ามไม่มีแบบค้ามเปียกจะมาใส่
ใส่ขนอนแล้วมันก็สมอยู่จ้ะ ซึ่งมันจะเคี่ยวเข้าไปอีกเนาะ
ใช้ก่อนแม่
สองก้อน
อืม เพราะมันนัวคนทั้งเนาะแม่
นะ
บ้านก็มาโชว์แหละฟัง อืม
อืม
เย็นแล้วฟังเย็นแล้วของฟังน่ะ
อืม
จับฉีจับฉีเลยแม่
อืม
อืม
อากาศหนาวๆสดน้ำร้อนๆจ้า
เสียงยาวครบเซ็ตเลยแม่มือนี่ อากาศเย็นจ้าแดดบ่ค่อยมียังเว้นนะครับหนาวเลย
อืม
อืม นี่มะเขือเทศจ้ะเนาะไม่มัก
ต้มมันก็ดีแซ่บเนาะ
อืมทางกินปกติกินบ่ได้เนาะไม่เย็ดต้องกินแบบ
แม่น
มาสรรหาเมนูเฮ็ดจ้ะเมนูผัก
อืม น้ำมันบ่ค่ะ
อืม
กินนิดเดียวแล้วลูก นางอิงคักนะ
อีแม่บ่
อืม เออ
เอา
อืม
กินน้ำมันยังน้อยจ้ะ
โอ้เขาเขา
เอาเบิดแล้วบ่เอาก็กินดีเลย
เขาเขาต้ม อีกบ่
ผักมาแม่ก็ดีค่ะรสชาติดีวะ
อืมพอดีจะแห้งจ้ะ
สมนัวแบบนี้มากโอเคเนาะ ตัวนัว
สังเกตน้ำจ้ะบกว่าว่าลง
อืมส่วนน้ำเก่ง
อืม
อืม ต้มยำน้ำแม่นบ่ค่อยเผ็ดเนาะแต่จำพริกเอาได้จ้ะ นี่แม่ฟ้าเฮา
อืม แห้งท้องเลย
อุ่นๆเนาะแม่
เนาะ
อืม
อืม อย่างได้ดี
น่าจะหามะเขือเทศตอนเนี้ยอืม
นะ ฟังกูกินหรอก ออกกันนะลูก
อืม
อืม
ฟ้ากินแต่เนื้อจ้ะบัดนี้เอาคือตีมาเฮ็ดเพิ่นมักบ่เนี่ย
ฟังห่วง
อืม
เอออย่าตีไปอีกแล้วล่ะ
อืม
พอแล้ว
อืม ดีก็ตีมาเฮ็ด <laughs> มันใจบ่เนี่ย
อีหยอกแล้วตีมาแห้งเลย
อืม ฟังว่าโจระวัง
อืม
เอ้า
หมาหน่อยดื้อ
อิ่มแล้วน้องเนยแม่คุณน่ะข้าวเดียวสิเบิดแล้วจ้า
เจ็บน้ำ
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่สมควรละจ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเตือนกันได้เป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์กดแชร์กดแชร์กันละจ้าเจอกันหน้าจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย